แล้วเรื่องงานเรารู้ใช่ไหมว่าแกต้องทำอะไรกันบ้าง
ใช่
ใช่
แกเขียนนะ เดี๋ยวเราระบายสี
เดี๋ยวเราหาข้อมูลให้นะ
เดี๋ยวเราตกแต่งนะ
แล้วอาริยาน่าไปไหนอ่ะ
นี่อาริอาน่า น่าจะไปกับเพื่อนคนอื่น
เอาแล้วทำไมมันมาช่วยเราอ่ะทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ
แกอย่านินทาเพื่อนสิ
ไม่นะเรา
แต่หลายรอบแล้วนะอาริอาน่าไม่ช่วยงาน
ไม่ได้
เราพูดถึงนิดๆหน่อยๆเอง
ใช่เราแค่พูดข้อเสียมันน่ะ
ใช่
ชื่ออะไรก็ไม่รู้
ชิมาละ
ทำอะไรกันอยู่วะ
เขาทำงานกันอ่ะ ตัวเองไปไหนมาทำไมไม่มาช่วย
ไปไหนก็เรื่องของเราปะ
ไปตั้งนานอ่ะ ไปทำอะไรอ่ะ คนอื่นทำตั้งนานแล้วไม่แกไปไหนมา
เราไปแป๊บเดียวเอง เอ้ยหยุดได้แล้ว เรามาคุยเรื่องแบ่งหน้าที่กันดีกว่า
แค่แค่แค่
คาวิน่าแกหาข้อมูลนะ
ได้
คาวิน่าแกไปหาข้อมูลจากครูนะ แบบว่าต้องทำอะไรบ้างอยากได้โดนใจครูยังไงโอเค
แล้วเราล่ะ
แกก็
เดี๋ยวเราช่วยระบายสีไหม
อ่ะใช่
เออได้เลย
เอง
อ่า
โอเค
ว่าแต่งานชิ้นนี้ครูให้ทำอะไรหรอ อ๋อครูให้ทำหน้านี้อ่ะ91อ่ะหาข้อมูลคนสำคัญอ่ะ แล้วก็เขาอยู่เกิดปีไหน
อ๋อ
ยากอ่ะ
ยากมากเลยอ่ะ แล้วคนอื่นเอาไปหมดแล้วเราทำช้า
ใช่ เราช้าเกิน นี่ถ้ายากมากเดี๋ยวฉันทำเอง
ฮะ
พวกแกแยกย้ายกลับบ้านเลยนะ ฉันไปละ
ฮะ
อ๋อโอเค
แต่คนอื่น
เอาเอาเอาแยกย้ายแยกย้าย
ให้น้องมันทะเลาะอะไรกันวะ
ก็ไม่รู้อ่ะ งั้นเราไปดูกัน มานี่มาเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง น้องพี่จะบอกเลยให้นะว่าสองปีก่อนเพื่อนพี่มันก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน เตอร์เราดิ
เออใช่ เมื่อสองปีก่อนอ่ะ พี่ก็ไม่ช่วยเพื่อนทำงานเจอไอ้เจนอ่ะดึงสติพี่ไว้ พี่บอกเลยนะเว้ยอีโก้อ่ะมันกินกันไม่ได้ลดลงเราก็บ้าง
ขอบคุณที่เตือนนะคะพี่แต่ว่าพ่อหนูโทรตามแล้วหนูไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ส่วนอะไรเยอะๆแม่งน่ารำคาญ
เอองานครบเสร็จหมดหรือยังอ่ะ
ยังไม่เสร็จเลยยากมาก
เหลือจีนอันหนึงป้าที่ต้องทำโครงงานด้วยกันน่ะ
อ๋อจีนอันนั้น
ที่อารีนาบอกจะทำทุกอย่างอ่ะใช่ปะ
ใช่ แล้วเสร็จหรือยังอ่ะ
ไปดูปะ
เออป่าป่า
วันนี้น่าจะทำเวร
นั่นใช่อายานาปะ
น่าจะใช่นะ
ทำงานเสร็จยังอ่ะ
ลองไป ไม่รู้สิ ลองไปทักดูไหม
ป้า
ปาปาปา
งานเสร็จยังอ่ะที่แกบอกจะทำคนเดียว
นี่รีบมากเลยไงวะ ฉันทำเย็นนี้ก็เสร็จแล้วค่อยส่งพรุ่งนี้ก็
ป้าป้าก็จะช่วยสี่คะแนนก็น้อยนี่ป้า
พูดมากว่ะ ดูกูด้วยระดับเนี้ย
แกจำที่ครูสั่งงานได้ปะครูบอกว่าน่าส่งวันนี้นี่
ใช่
แล้วงานเราอ่ะ ใครเป็นคนทำนะ
อายาน่า
ฉี่อยู่นั่นไงปะงานล่ะ
นี่ฉันบอกแล้วไงฉันจะทำคืนนี้ถามอะไรนักหนาพรุ่งนี้ก็ได้เหมือนเดิมปะ
แต่ครูน่าส่งวันนี้นะ
โอ๊ยทำสองอาทิตย์ก็เสร็จแล้วพูดมาก
เราเสร็จแล้วเหรอ
ยังแต่ใกล้จะเสร็จแล้ว
ฉันต้องส่งวันนี้แล้วนะ
เดี๋ยวก็ทำเสร็จอยู่ดีอย่าพูดมากได้ไหม
ถ้าไม่ส่งก็โดนหักคะแนนนะ
น่าสงสาร
อีนี่
เฮ้ยพวกแก เป็นไรกันวะ โอ๊ยหนูไม่รู้จะทำไงแล้วอ่ะ เพื่อนไม่คุยกับหนูเลย เห็นไหมพี่บอกแล้วว่าให้ลดอีโก้ลง มาเดี๋ยวพี่ช่วย น้องเพื่อนน้องมีอะไรจะบอก แกเราขอโทษได้ไหมเราผิดไปแล้ว เราไม่น่าพูดเยอะอีโก้เยอะเลย
ถ้าแกมาขอโทษอ่ะ เรื่องมันก็จบตั้งนานแล้วปะ
ขอโทษได้ไหม ตอนนั้นเราคิดไม่ดีเหตุผลเราไม่มีเอง
เราเห็นแก่ความเป็นเพื่อนนะ ดีกันเถอะ
โอเค ขอบคุณนะ มามา
นี่เหรอ?